ทานให้นั่นคือเจตนาที่เขาออกจากมหาลัยเพื่อที่จะมาเปิดโรงเรียนของเขาเอง2 ปีเอง แล้วเขาก็พูดว่า18คนนี้จะถูกส่งกลับไปจังหวัดใครจังหวัดมัน แล้วท่านพี่น้องอัลลอฮฺอักบัร นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่า เราเห็นเขาทำแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ และทุกวันนี้เราก็ได้แต่นั่งพูดกันว่า บ้านเราไม่มีโรงเรียนแบบนั้น ถามว่าท่านพี่น้องครับถ้าเราพูดกันแบบไม่ตะกับโบสเนี่ย มุสลิมอยู่ตรงไหนมั่งที่ไม่มีคนรวย ทุกกำปงทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอมุสลิมรวยทั้งนั้นแหละท่านพี่น้อง ในหมู่บ้านหนึ่งในกำปงหนึ่งมีคนรวยไม่รู้กี่บ้าน ถามว่าถ้าเอาเงินของคนรวยมารวมกันแล้วมาลงขันกันท่านพี่น้องครับแล้วทำโรงเรียนเนี่ยและให้มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านของตนเองเนี่ยแล้วเรามีการพัฒนาว่าทางเหนือก็มีการเรียนภาษาจีนกับภาษาอาหรับและภาษาไทย ทางใต้ก็เกิดขึ้นแล้วมีภาษามาลายูภาษาอังกฤษภาษาอาหรับภาษาไทย ทางกรุงเทพยังไม่มี มีแต่บอกว่ามีภาษาอาหรับมีภาษาอังกฤษมีภาษาไทยสำหรับเด็กมุสลิมคนหนึ่งเนี่ย ทางเพื่อนบ้านเราเข้าไปกัน4ภาษาแล้ว ดังนั้นที่ผมบอกว่า เมื่อเราเป็นมนุษย์ เราจะต้องไม่เป็นผู้ที่ขาดทุน เรามีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า และเราก็จะทำสิ่งที่เป็นอามัลุสซอลิฮัตอามันที่ซอละ เพื่อที่จะให้เรานั้นเวลาเราตายไปแล้วท่านพี่น้องครับถ้าคนที่มีทรัพย์สมบัติได้บริจาควะกัฟที่เพื่อสร้างโรงเรียนคนที่มีสติปัญญามีความคิดได้ไปต่อยอดและสุดท้ายเป็นโรงเรียนเด็กที่จบไปแต่ละรุ่นนะท่านพี่น้องเขากลับไปเป็นครูเขากลับไปปฏิบัติอามันอิบาดะห์นั่นที่ทำเนี่ยมันจะกลับมาหาเรา เพราะเป็นวิชาที่ยังประโยชน์ เพราะเป็นที่ที่เราเคยวะกัฟให้เขาได้เรียนรู้ ดังนั้นยังไม่สายไปกับการที่จะคิดกับการที่จะทบทวนกับการที่จะรวมกลุ่มเพื่อที่จะทำสิ่งที่ดีๆนั้นให้เกิดขึ้นในสังคมของมุสลิมเพื่อลูกหลานเยาวชนมุสลิมของเราต่อไปในอนาคตวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ ใน ชีวิตของเราทุกวันนี้เนี่ย แต่ละคนก็จะมีความคิดที่แตกต่างกัน คนที่เป็นเด็ก เขาก็คิดสนุกสนานไปวันๆคนที่โตมาเป็นเยาวชน เขาก็มีความคิดว่า เขาจะมีคู่ครอง อย่างไรเมื่อไหร่ ถ้าคนที่ฝ่ายการศึกษาเขาก็จะคิดว่าเขาจะเรียนต่ออย่างไรและเรียนให้จบอะไร แต่คนที่มีครอบครัวแล้วก็จะคิดว่า จะเลี้ยงลูกอย่างไร แต่คนที่มีหลานแล้วก็จะคิดว่าจะต้องรับเลี้ยงหลานอย่างไร นี่คือชีวิตที่เราจะเห็นได้ในแต่ละวันในแต่ละ หมู่เก็มก็คล้ายๆกัน คนสมัยก่อนมีลูกเลี้ยงเอง ดูแลเอง คนสมัยนี้เราจะเห็นว่าลูกเราไปแต่งงานแล้ว เรามีลูกสะใภ้หรือมีลูกเขยก็ทั้งของสองคนออกไปทำงานในบริษัทในโรงงาน เสร็จแล้วมีลูกก็ให้เราเลี้ยงเป็นหลาน มันก็เหมือนกับเป็นเรื่องที่ ดูแล้วน่าสงสารคนที่ถือว่าเป็นผู้อาวุโสเนี่ย แทนที่สองคนนั้นจะทำงานคนนึงแล้วมาเลี้ยงลูกไม่งั้นก็ต้องดิ้นรนด้วยกับการหาที่จะเลี้ยงลูกเองให้เขาคิดเอง เราต้องเลี้ยงดูตั้งแต่เขาเกิดมา เอาอกเอาใจเขา ส่งที่เรียนให้เขาหาที่เรียนให้เขาแล้วเสร็จแล้วเวลาเขาโตมาต้องหาคู่ครองให้เขาหาสินสอดให้เขาหาบ้านให้เขาเวลาเขาโตมาแล้วมีลูกต้องเลี้ยงลูกเขาอีกนะท่านพี่น้องครับ คนเป็นลูก ประเภทนี้นะท่านพี่น้องนะผมขออนุญาตนะ ท่านไม่เคยคิดจะให้พ่อแม่ของท่านสบายบ้างหรือ เขาเลี้ยงเรามาก็เหนื่อยแล้ว เขาดูแลเรามาก็เหนื่อยแล้ว ตั้งแต่เราเกิดมานะท่านพี่น้องครับเขาจะต้องมานั่งแบกภาระเราอาจบอกว่าก็พ่อแม่เคยเลี้ยงเด็กมาก็ดีแล้วเพราะเขามีประสบการณ์ ผมว่าน่าจะให้เวลาเขากับการที่ทำอามัลอิบาดะห์ ผู้ชายก็มีความสุขกับการได้ไปละหมาดที่มัสยิด ผู้หญิงกับการที่จะมีการอ่านอัลกุรอานกับการที่จะมีการนั่งซิกเกตกับการที่จะมีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ละหมาดสุนัตอ่านกุรอานเนี่ยอย่าเอาลูกหลานไปฝากเขาเลย ท่านต้องคิดกันเองแล้วครับท่านพี่น้องครับท่านจะมาบอกว่าทำงานคนเดียวเลี้ยงไม่พอค่าใช้จ่ายในครอบครัวไม่พอ มันก็ถูก แต่ถามว่ามันไม่มีอย่างอื่นหรือกับการที่ท่านอยู่ที่บ้านท่านเรียนบัญชีมาท่านเปิดบริษัทรับทำบัญชีให้ที่บ้านก็ได้ ท่านเรียนภาษามาท่านรับแปลเอกสารที่บ้านก็ได้ ท่านสามารถที่จะเปิดสอนภาษากับเด็กเล็กๆที่อยู่ในละแวกหมู่บ้านเราก็ได้ แต่เรามันไปคิดกันอย่างเดียวว่าได้ออกนอกบ้านได้แต่งตัว นี่คือสิ่งที่บอกว่าท่านพี่น้องครับขอรณรงค์เชิญชวนเลยว่า ลูกสาวของเราเนี่ยเรียนได้ บางคนบอกว่าลูกผู้หญิงไม่ให้ออกจากบ้านไปเรียนหนังสือ ส่วนผมเดินคนละครึ่งทางก็คือว่าเรียนได้แต่ต้องมีกฎกติกาว่าการแต่งตัวเป็นอย่างไรการจะไปเรียนจะอยู่อย่างไรจะเรียนกับใครและพฤติกรรมจะต้องเป็นอย่างไร แต่เสร็จแล้วให้เขามีเนียตตั้งแต่วันแรกที่เขาจะเรียนต่อมัธยมจะเรียนต่อมหาลัยว่า สักวันหนึ่งเขาจะต้องเชิญชวนเพื่อนของเขานั้นกลับมาเปิดโรงเรียนที่เป็นลินบานาตของผู้หญิงอย่างเดียวให้ได้ เราจะเห็นมีแต่โรงเรียนที่เป็นสหะทั้งมีผู้ชายและมีผู้หญิง หรืออาจจะมีแต่โรงเรียนที่เป็นผู้ชาย แต่อาจจะมีโรงเรียนที่เป็นผู้หญิงแต่ไม่ใช่ของมุสลิม แต่ถ้าเป็นโรงเรียนที่เป็นเฉพาะของมุสลิมะอย่างเดียวก็จะเป็นโรงเรียนฮาฟิซก็มี แต่เราต้องให้มันบูรณาการว่าจะต้องมีเรียนวิทย์มีเรียนคณิตมีเรียนคอมพิวเตอร์ แล้วเราก็มีการควบคุมแต่เราก็ต้องสอนเขาให้รู้ว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ทันโลกนี้ แล้วเสร็จแล้วก็ถึงบอกอยู่ตลอดว่าท่านพี่น้องครับ ย้ำอยู่กับลูกศิษย์ของตนเองอยู่เสมอว่า เรียนไปเถอะแล้วคิดให้ได้ว่าสักวันหนึ่งพวกเธอจะต้องเปิดโรงเรียนสำหรับผู้หญิงให้ได้ และไม่ได้หมายความว่าเรียนเฉพาะในเรื่องที่จะไปอาคิเราะห์อย่างเดียว เรียนภาษาก็ต้องเอาให้เก่งแบบซอฮาบะห์ที่เรียนแค่60วันสามารถที่จะฟังพูดอ่านเขียนภาษาฮิบรูที่เป็นภาษาของยูดาห์ยิวได้ ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันคงต้องถึงเวลาแล้วคงจะต้องรณรงค์กันแล้วว่าท่านพี่น้องครับ เราจะเรียนอย่างไรเราอยู่อย่างไร เพราะทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าผมขออนุญาต แลกเปลี่ยนความคิด และนำเสนอความคิดกับท่านพี่น้องว่า ทุกวันนี้เนี่ยลูกหลานเราเนี่ย ที่เป็นมุสลิมเนี่ยเรียนอะไร พี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือ ที่อยู่ใกล้มัสยิดก็อัลฮัมดุลิลละห์ เช้าก็ไปเรียนสามัญ เย็นกลับมาบางมัสยิด ก็อาจจะมีการเปิดสอนอัลกุรอาน หรือจะเปิดสอนหลักสูตรของมัซฮับฮานาฟีทางภาคเหนือ หรืออาจจะมีการเรียนฟัรดูอีนเหมือนกับคนกรุงเทพ แต่ถามว่าท่านพี่น้องครับ มีลูกหลานมุสลิมไปเรียนทุกคนไหม นี่คือคำถามที่ท่านพี่น้องต้องตอบให้ผมฟังว่า ลูกหลานมุสลิมทุกคนหรือเปล่าที่ไปเรียน มัสยิดเปิดมีครูสอน ทางภาคใต้ท่านพี่น้องอาจจะบอกว่ามีมัสยิดเยอะมีโรงเรียนเยอะและโรงเรียนดังๆมากมายพอสมควร แต่ถามว่ามุสลิมทุกคนไปเรียนโรงเรียน ที่เป็นตาดีกาหรือเปล่า มุสลิมละหมาดเป็นมุสลิมะละหมาดเป็นมุสลิมะคุมฮิญาบหมดหรือยัง เพราะเขาไปเรียนโรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนแบบสกอลอ ยังไปเรียนโรงเรียนที่บอกว่าไม่เรียนหรอกโรงเรียนที่เป็นของมุสลิมเอกชนไปเรียนโรงเรียนของรัฐที่เป็นโรงเรียนดังๆเพื่อที่จะสอบนั่นสอบนั่นหรือไปเรียนโรงเรียนเอกชนที่เป็นของศาสนิกอื่นด้วยซ้ำไปเพื่อที่จะไปนั่นไปนั่นเก่งด้านนั้นด้านนั้น แล้วถามว่าเขาละหมาดเป็นหรือยัง เขาละหมาดถูกหรือยังเขาได้คุมฮิญาบหรือยัง ในกรุงเทพก็เหมือนกัน เราก็เคยได้ยินได้ฟังว่า ลูกหลานมุสลิม ยังละหมาดไม่เป็นก็มี แต่สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนะท่านพี่น้องครับผมจะเล่าสิ่งที่ผมได้ประสบและผมได้พบได้ฟังมาเนี่ย จากทางเหนือเลยท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องทางเหนือขออนุญาตผมขออนุญาตที่บอกว่า ผมเป็นห่วงพี่น้องทางภาคอีสานกับทางภาคเหนือก็คือว่าด้วยกับมัสยิดด้วยกับโรงเรียนสอนศาสนาเนี่ยอยู่ไกลแต่ท่านพี่น้องเป็นผู้ที่เสียสละจริงๆกับการที่สร้างมัสยิด แต่เราก็ต้องเป็นห่วงว่าด้วยกับความเป็นห่วงเขาจึงมีการจัดเข้าค่าย ในภาคฤดูร้อนในภาคปิดในช่วงเดือนตุลา ก็ถือว่าพี่น้องผู้ใหญ่พี่น้องผู้อาวุโสพี่น้องมุสลิมทางภาคเหนือกับอีสานให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษาแต่ผมขอแนะนำว่าที่ผมพบเห็นก็คือว่ายังมีมุสลิมทุกภาคแหละครับท่านพี่น้อง เวลาไปเรียนโรงเรียนที่เป็นเอกชน และไม่ได้เคร่งครัดในเรื่องของศาสนาอยู่แล้วเนี่ย แล้วที่เป็นห่วงก็คือว่าพ่อแม่ที่คนหนึ่งเป็นมุสลิมเดิมอีกคนหนึ่งไม่ใช่มุสลิมเดิมเนี่ย เด็กจะเกิดปัญหาแน่นอน ล่าสุดเลยท่านพี่น้องครับผมเพิ่งไปทำกิจกรรมมาในค่ายหนึ่งเนี่ย เด็กมุสลิม ถามว่าต้องละหมาดด้วยหรือ คือเข้าค่ายนะท่านพี่น้องครับไปทำค่ายนี้เนี่ยเป็นค่ายสามศาสนาต้องการที่จะให้เห็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่า คนหนึ่งเป็นมุสลิมก็จะได้เป็นแบบอย่างให้กับคนที่ไม่ใช่มุสลิมคือพุทธกับคริสต์เขาได้เห็นว่ามุสลิมผู้หญิงแต่งตัวอย่างไรเขาละหมาดอย่างไรในวันหนึ่งห้าเวลา คนพุทธเขาก็อยู่แบบเขาเช้าเขาก็สวดมนต์คนคริสต์วันอาทิตย์เขาก็ทำของเขาไป แต่เสร็จแล้วนะมุสลิมาเราไม่คุมฮิญาบ คนที่เป็นวิทยากรร่วมกันเขาก็ถามว่าอาจารย์ทำไมมุสลิมะชุดนี้ไม่คุมฮิญาบนั่นคือคำถามแรกแล้ว แต่เป็นเด็กที่มาจากโรงเรียนเอกชนที่ดังมาก สองเวลาละหมาดซุบฮี ให้เขามาละหมาดรวมตัวกัน เสร็จแล้วเด็กบอกว่า ไม่ได้เอาตะละกงไม่ได้เอาผ้าคลุมมา สุดท้ายก็ต้องถามเด็กว่า ถามจริงๆอยู่บ้านละหมาดไหม เด็กคนหนึ่งบอกไม่ได้ละหมาด พ่อแม่ละหมาดไหมขอโทษไม่ได้ละลาประลวง ก็ละหมาดบ้างไม่ละหมาดบ้าง อีกคนหนึ่งท่านพี่น้องครับผู้ชายถามว่าละหมาดไหม ไม่ได้ละหมาด เพราะที่บ้านไม่มีใครละหมาด อีกคนหนึ่งถามว่าละหมาดไหมก็ได้ละหมาดแต่จะเป็นอิชาหรือมักริบ ตอนเช้าก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ดีเขายังไม่โกหกก็คือโดยสรุปว่า4 หรือ 5 คนนะท่านพี่น้องที่นั่งคุยเนี่ยนะ ละหมาดไม่ครบ อยู่มัธยมปลายแล้ว เนี่ย ถามว่าเขาอยู่อย่างไรถามว่าน่าเป็นห่วงไหม กับอีกคนหนึ่งที่อยู่ทางภาคอีกภาคหนึ่งไม่เอ่ยภาคแล้วดีกว่าท่านพี่น้องครับอีกคนหนึ่งเนี่ย เป็นลูกครึ่ง เสร็จแล้วไปเรียนโรงเรียนที่ไม่ใช่ของมุสลิม เป็นของคาทอลิก เป็นของคนคริสต์ เรียนไปเรียนมาเรียนไปเรียนมาสุดท้ายท่านพี่น้องครับวัลยาซุบิลลาห์เลยนะขออัลเลาะห์ทรงปกป้องและคุ้มครองคนคนเนี้ย ได้กลายไปเป็นนักบวชแล้วจนกระทั่งสามารถที่จะขึ้นเทศท่านอาจจะบอกว่าเป็นบาทหลวงหรือเป็นอะไรก็ตาม เขาชื่นชมแล้วเขาชื่นชอบมากเพราะว่าคนลูกครึ่งเวลาขึ้นไปขึ้นพูดแบบบ้านเราขึ้นคุตบะห์น่ะ เหมือนกับพระเยซูพระเจ้าของเขา อัลลอฮฺมุสตาน นั่นเหตุผลจากคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เลือกโรงเรียนที่อะไรครับให้เก่งภาษาอังกฤษอย่างเดียวเก่งภาษาอังกฤษอย่างเดียวเก่งวิทย์เก่งคณิต แต่ไม่ได้ดูว่ามาฮอนหรือบีอาที่มันจะหลอม ลูกเราเนี่ยหรือมันจะพาลูกเราไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร หรือบางคนก็เรียนโรงเรียนอะไรครับ บางโรงเรียนด้วยซ้ำไป ที่ลูกหลานเราบอกเป็นมุสลิมเป็นมุสลิมะแล้วก็ไปอยู่ในโรงเรียนที่ ผู้บริหารไม่ใช่มุสลิมและชื่อโรงเรียนก็ไม่ใช่มุสลิมอยู่แล้วเนี่ยแต่เป็นโรงเรียนทั้งเอกชนและของรัฐเวลารับประทานอาหารทั้งโรงอาหารไม่มีร้านอาหารมุสลิมเลย ถามว่าแล้วเด็กทานอย่างไร ได้คำตอบมาบอกว่า เด็กเขาก็จะรู้ของเขาเองแหละว่าร้านเนี่ยทานได้ร้านนี้ไม่มีหมูร้านนี้ไม่มีหมูร้านนี้มีไก่ร้านนี้มีปลากินได้6 ปีท่านพี่น้องนะกับการที่เข้าไปอยู่โรงเรียนดังๆเนี่ยสอบเนี่ยเขาเก่งเขาเข้าได้แต่6 ปีชีวิตของเขาต้องกินกับของที่ได้ชื่อว่าชุบะฮัตกับของที่ฮารอมเนี่ย โดยที่เขาไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ตามเนี่ยแต่เพื่อที่ต้องการจะเรียนโรงดังเนี่ย มันคุ้มกันไหม ละหมาดวันศุกร์ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้ละหมาดอยู่แล้วละหมาดบ่ายไม่ต้องพูดถึงไม่ได้ละหมาดอยู่แล้วอาหารฮาลาลยังไม่มีทานเลยเนี่ย แล้วใครจะรับผิดชอบ ท่านอาจจะบอกว่า ก็ท่านเลือกเรียนเองท่านต้องรับผิดชอบตัวเองผมกำลังจะนำเสนอท่านว่าท่านพี่น้อง เราไม่ได้บอกว่าลูกเราเรียนที่เราดูแลได้แต่เราต้องบอกโดยภาพรวมของมุสลิมเนี่ยท่านพี่น้องครับท่านกำลังจะไปไหน เราให้ลูกของเราเรียนไปวันๆหนึ่งเนี่ย บางคนก็เรียนสามัญหนักเสาร์อาทิตย์ไปเรียนพิเศษสามัญอีกศาสนาไม่ได้เรียนเลย บางคนก็โตมาก็คือด้วยกับการอะไรครับ อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ยังไว้ใจกลับมาเรียนอัลกุรอานใหม่กลับมาเรียนอะไรครับหลักการของอิสลามใหม่ ก่อนที่ชีวิตจะจากโลกนี้ไปก็สามารถที่จะอ่านได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ เพราะถือว่ามันช้าไปแล้วแต่ตอนนี้เมื่อเราเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเรามีลูกเนี่ยเราจะเลือกโรงเรียนอย่างไรให้เขา เราอย่าปล่อยเขาไปวันๆหนึ่ง เราอย่าบอกว่าให้เขาไปอยู่ ตามชีวิตของเขา ผมยังย้ำและผมยังเตือนอยู่เสมอว่าท่านพี่น้องครับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ต้องรับผิดชอบ มันจะมีอย่างนี้ว่า อย่างกับโรงเรียนเอกชนโรงเรียนหนึ่งเนี่ยท่านพี่น้องครับ เวลาคนเป็นพ่อเป็นแม่คิดได้เหมือนกับที่ผมนำเสนอ ก็เอาลูกเนี่ยไปฝากโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนสอนศาสนาที่เป็นเอกชนมีทั้งสามัญและก็ของศาสนาอิสลามบ้าง เขาก็คาดหวังกับสิ่งที่ลูกเขาจะได้ก็คือหนึ่งต้องละหมาดเป็นแต่ลูกเขาในอายุ12แล้ว ต้องอ่านกุรอานได้ ต้องรู้เรื่องทางสามัญด้วย แต่ผมถามว่าเวลาลูกของท่านละหมาดไม่ได้อ่านกุรอานไม่ได้แล้วโรงเรียนเขาก็บังเอิญเขาไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าเขานึกว่าเด็กอายุ12จบมาแล้วเนี่ยคงจะเรียนฟัดดูอินมาแล้วคงจะอ่านกุรอานได้แล้วคงจะละหมาดได้แล้ว แล้วก็ไปโวยวายไปโทษครูบาอาจารย์ที่สอนอยู่ในระดับมัธยมว่าลูกของฉันทำไมละหมาดไม่ได้ลูกของฉันทำไมอ่านกุรอานไม่ได้12 ปีนะท่านพี่น้องครับท่านเอาลูกของท่านไปอยู่ที่ไหน ถ้าจะพูดถึงความรับผิดชอบเรื่องของการเรียนนั้นคนที่เป็นพ่อนะท่านพี่น้องครับคนที่เป็นพ่อต้องรับผิดชอบ คนที่เป็นแม่ก็ต้องสอดส่องดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจริยธรรมในเรื่องของอัคลากเรื่องของมารยาท จะทานอย่างไรจะหยิบอย่างไรจะดื่มน้ำอย่างไร จะดื่มกี่อึกจะดื่มแบบไม่หายใจ ของร้อนจะทานอย่างไรทานข้าวจะทานจากตรงไหนคนเป็นแม่ต้องเป็นคนสอนคนเป็นพ่อก็ต้องให้ความรู้คนที่เป็นแม่ มันจึงเป็นแบบอย่างที่ถือว่าเราต้องมาคุยกันใหม่แล้วว่าเรื่องของการศึกษาเนี่ยเราเรียนเยอะไปไหม เรียนเยอะจนกระทั่งไม่ได้หันมาสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าโดยกับการละหมาดหรือเปล่า เรียนจนกระทั่งว่าบางทีวันนี้มีภาระหยุด ถือศีลอดเพราะวันนี้ต้อง ออกกำลังต้องวิ่งในโรงเรียน เราให้ความสำคัญกับการศึกษานั้นอัลฮัมดุลิลละห์แล้วท่านพี่น้องครับแต่ผมอยากให้จัดระบบกับเด็กว่าเด็กวัยนี้ควรจะเรียนอัลกุรอาน เด็กแค่นี้ควรจะเรียนอะไร สามัญเขาก็วางระบบของเขามาของอิสลามเราก็ควรจะวางระบบแล้วเสร็จแล้วควรจะมีเวลาว่างให้กับเด็กในการมีการออกกำลังกายบ้างอิสลามไม่ได้เรียนจนกระทั่งทิ้งการออกกำลังกายนะครับท่านพี่น้องครับวันนี้ชวนคิดชวนคุยกันว่าเราจะทำอย่างไรเราเป็นผู้ที่มี aukuwah แล้วเนี่ยเราจะต้องให้คนรุ่นหลังเนี่ยเขามีสติปัญญาที่ปราดเปรื่องและมี aukuwah และพร้อมที่จะเป็นผู้นำของสังคมต่อไป วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน